ไม่น่าเชื่อว่าท่ามกลางภูเขาอันไกลโพ้นจะมีสำนักจอมยุทธตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาแบบนี้ แน่นอนนะครับว่าใครที่เป็นคอหนังจีนกำลังภายในจะต้องหลงรักสถานที่แห่งนี้แน่ๆและนี่คือเขาบูตึง มรดกโลกสุดยิ่งใหญ่แห่งเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยประเทศจีน คิดว่าคงมีหลายท่านคุ้นเคยกับสำนักบูตึง ต้นกำเนิดวิชากังฟูแน่ๆจะเป็นสายภาพยนตร์จีนกำลังภายในนะฮะซึ่งจริงๆแล้วสำนักจอมยุทธที่ว่าก็ตั้งอยู่บนเขาบูตึงแห่งนี้นี่เลยครับทิวเขาสำคัญของลัทธิเต๋าที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวมสิ่งก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีนหลายยุคหลายสมัยเข้าด้วยกันกว่าพันปี ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะฮะจะอยู่ที่บริเวณตำหนักทอง หรือตำหนักจินเตี้ยนที่ตั้งอยู่จุดสูงสุดบนยอดเขานะฮะซึ่งเป็นสถานที่สถิตขององค์เทพเจ้าเสวียนเทียนซังตีหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเจ้าพ่อเสือ ที่ถือเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ชาวจีนแต้จิ๋วนับถือมากที่สุดนั่นเอง โดยเบื้องหน้านะฮะเขาก็จะมีตะเกียงโบราณอายุกว่า หกร้อย ปี ที่มีความเชื่อว่าไม่เคยดับเลย เนื่องจากลมภายนอกไม่สามารถเข้ามาภายในตำหนักได้ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งจากจุดเช็คอินทั้งหมดบนยอดเขาบูตึงแห่งนี้ แค่เห็นภาพก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ถูกยกให้เข้าไปอยู่ในรายชื่อมรดกทางวัฒนธรรมโลก และถ้าหากเพื่อนๆสนใจเที่ยวจีนกับทัวร์ Quality Express ทักสอบถามเข้ามาได้เลยครับ